เอาไปหน่อยอะไรอ่ะนี่ไงซ่าสั่นๆมาแล้ว เอาเต้น
ไม่เอาไม่เอา
เอาก็เนี่ยซ่าสั่นๆไม่ใช่มันจะไม่ใช่ได้ยังไงเธอดูสิมีพ่อเธออยู่
ไม่ใช่
ใช่ไหมใช่ซ่าสั่นๆไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะนี่ อ่ะไปเต้นเลย เต้นเต้นเลย ทำไมอ่ะโกรธใครอีกอ่ะ
โกรธเมื่อตะกี้ออย ไลฟ์อยู่เขาก็มาขับรถเสียงดังวนแล้วก็บอกน้องพี่หยุดเงียบๆก่อนมันจะให้น้องเต้น ขับวน กวน ออยก็เลยปิดเครื่อง โกรธ แล้วก็เปิดแล้วก็ปิด
เอาร้องเพลง
มีบัตรจับมือไหมคะไม่มีนะคะ
ใบละหมื่นมาซื้อที่ป้าเอ็ม
ไป เดี๋ยวป้าเอ็มพามาหลังเวที
เดี๋ยวพามาหลังเวทีใบละหมื่นคุยกันตัวตัว
รับจำนวนจำกัด
เดี๋ยวรับจำนวนที่สองใบ
มาแล้วเนาะสองใบอยู่ได้ทั้งเดือนเลย
20,000 จับมืออัญญานะ เอาไหม
เมื่อวานเซนโบไปขาไปคอนกราฟ
ฮะ ใช่
ใช่
เอาไหมเอ็มใส่ให้เอ็มใส่ให้มาเอ็มใส่ให้ เอาไหมคะ ค่ะเอาค่ะ
ไม่กินค่ะ
เอาต่อ พี่ให้แล้วพี่ตีให้แล้ว
เอาค่ะ
โอ้สวย สวยไหมคะ อัญญามีนาฬิกาแล้วนะพี่ สวย อ่ะ ใส่แค่นี้แล้ว
เธอมาแย่งหมดแล้ว
พูดไม่เก่งแต่ร้องเพลงได้แล้วนะจ๊ะ
ไม่เอาเหรอ
อะ
ถอดไหมถอดเอ็มถอดให้ โหตอนนี้ไม่มีที่ให้ยืนแล้ว
ปีหน้า
อ่ะ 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 ไอวาวไม่ลูกนาฬิกา พี่ทีให้แล้ว
ขอพี่พีหน่อย ทัน
เอามัน
เอ๊ะ
ใครยังไม่รู้ว่าจะใส่เสื้ออะไร
อันนี้
สั่งมาเลยค่ะ
ใครยังไม่รู้ใส่ไปงานหรือยังจ๊ะ
สั่งมาเลยจ้า
โอ้ต้องมีคนใส่ให้ดู
เอาสวยสวยสวย
เอามาดูซิเอามาโชว์ซิ
ดึงฉัน
ไอวาใส่เสื้อให้น้องไอแบบ
ไม่ขึ้นโต๊ะไม่ขึ้นโต๊ะไม่ขึ้นโต๊ะ
ไอเจอคือร้อง ใจเต้นที ต้องถอยถอยทุกที
หอยหอยหอยอ่ะ
สำหรับคนที่ยังไม่มีเสื้อใส่ไปงานคอนเสิร์ตนะคะ เสื้อ D2B นะคะ3สีนะคะ นี่เขียวฟ้าดำนะคะ ใครอยู่ทีมไหนเลือกสีนั้นไปได้เลยนะจ๊ะ
เออวันนี้วันเกิดน้องบิ๊กพอดีเลย
ใช่วันนี้เกิดน้องบิ๊ก
วันนี้วันเกิดน้องบิ๊กนะ
รายได้ให้คุณพ่อหมดเลย
นี่กางออกโอ้ยเดี๋ยวนะ กางออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ
รายได้ให้คุณพ่อทั้งหมดนะคะ
สวย รายได้ทั้งหมดโอนเข้าบัญชีคุณพ่ออุดมนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยสามารถที่จะ ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยสั่งได้เลย
ใช่ สั่งได้เลย
ตัวละ 990 นะ มีไซส์เดียวคือไซส์อก 48 นะจ๊ะ
ผ้าดีสุด
ผ้าดีมากซักไม่เก่า
ๆ ใช่ ใส่ไปเลย10 ปี
แล้วก็ สกรีนไม่ลอก
ใช่ ไม่ลอก
ไม่ลุยไม่ลอกไม่เปื่อย
ใช่
ดีมาก เพราะว่าเราทำมาแบบอย่างดีอย่างแพง นี่พรีเซนเตอร์สวยนี่
เราจะไม่ซื้อเพราะพรีเซนเตอร์
นี่
วางไว้ดีกว่า
สีดำ สีฟ้า แล้วก็สีเขียวค่ะ
ใช่ค่ะ
มีคนทัก